เรื่องราวเป็น romantic comedy นะครับเป็นเรื่องราวความรักของคนในสมัยนั้นซึ่ง
ค่ะ
มันเป็นความตลกมากกว่านิดๆเพราะว่า เหมือนกับตัวเขาเนี่ยร้ายตอนแรก
ด้วยความที่ ใช่ตอนคือเบลตอนอดีตเนี่ยเป็นคนที่ร้ายมากแล้วคืออยู่บ้านเดียวกับพี่โป๊ปเป็นคู่หมั้นกัน
อืม
คือพ่อแม่จะจับแต่งงานกันแต่พี่โป๊ปนี่เกลียดมากแต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งเป็นวิญญาณของคนปัจจุบันมาอยู่ในร่างนี้แล้วพี่โป๊ปก็แบบงงว่าเอ๊ะ
เกลียดมาก งงว่าผีเข้าหรือเปล่า
เป็นใครหรือว่าวิปลาสอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่ามันจะมีความแบบ
อือหือ
comedy ด้วยความที่ character คือเป็นเมื่อปัจจุบันเนี่ยเป็นคนแบบเป็นคนอ้วนที่โลกสวยอ่ะโลกสวยอยู่ในแบบชีวิตที่อบอุ่นแล้วก็เป็นคนอารมณ์ดีแบบอารมณ์ขันพอได้มาเจอประวัติศาสตร์ที่ตัวเองชอบอยู่แล้วเนี่ยก็แบบ
ใช่ อือหือ
เหมือนดีใจแล้วก็ love มากแล้วก็
ใช่ ใช่
พี่โป๊ปคือเก๊กมากแล้วเราก็ไปแบบเหมือนหมั่นไส้แล้วก็ชอบแกล้งเขาอะไรอย่างเงี้ยจนกลายมาเป็น
<laughs> เป็นบุพเพสันนิวาสความรักอืม
ความรู้สึกดี
คือในเรื่องนี้แสดงว่าเป็นสองภพสองชาติเหรอ
ใช่
ๆใช่
แต่ว่าภพปัจจุบันเนี่ยอาจจะน้อยนิดนึงมันจะมาเน้นในพีเรียดในอดีตสมัยอยุธยานะครับ
อืม ใช่แล้วก็คือเหมือนภาพจะเล่าเรื่องผ่านเกศสุรางค์ที่เป็นปัจจุบันไปดูตามสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยก็จะมีแบบเซตฉากขึ้นมาใหม่เป็นฉากทางเรือที่แบบสวยงามมีพระราชวังมีอะไรแบบ
อือฮึ อือฮึ
สำหรับเบลไม่น่ายากพี่โป๊ปน่า
เบลไม่ยากใช่เพราะว่าผมเป็นคนในยุคนั้นเลย
จะยากกว่าเพราะว่า ค่ะของเบลเป็นปัจจุบันก็ไม่ต้องแบบพูดตรงมากอะไรอย่างเงี้ยมีเผลอหลุดภาษาปัจจุบันออกมาทุกคนก็จะงงกันว่าแบบอีนี่เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนบ้าหรือเปล่า
ใช่ เราก็แบบ อ๋อเจ้าพูดอะไรเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบ
<laughs> เออไม่มีอะไรเจ้าค่ะ
ก็ เอออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วผมว่ามัน comedy ด้วยบทมากกว่าเนาะ
ใช
เราคงไม่นั่งมานั่งเล่นเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ได้ขนาดนั้นใช่
่ ไม่ขนาดนั้นค่ะก็เป็นด้วยบทด้วย character มากกว่า
ด้วยบท ใช่เราก็เล่นจริงเลยก็เล่นแบบเหมือน
อืม
real เลยครับครับผมก็ฝากด้วยนะครับบุพเพสันนิวาสนะครับเป็นละครน้ำดีฟอร์มใหญ่อีกเรื่องหนึ่งของบอดแคสต์แล้วก็ครั้งแรกของผมกับเบลล่าเชื่อว่าเราจะทำให้คนดูมีความสุขนะกับเรื่องนี้เพราะบทน่ารักมากแล้วก็เบลล่าก็แสดงเก่งด้วย
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่โป๊ปเช่นกัน
ครับก็ ครับผมเจอกันครับบุพเพสันนิวาสครับ